สวัสดีครับ ผมโย่ง Armchair นะครับ Fat Fest ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบ แล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนใครที่ยังไม่เคยมานะครับ หรือว่าใครที่เป็นแฟน Fat Radio นะครับ ก็อย่าควรไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าปีที่ สิบ ก็น่าจะเป็นปีที่เอ่อมีอะไรพิเศษหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเอ่อเก้าปีที่ผ่านมานะครับ ประโยชน์ของ Fat Fest ก็อย่างที่เห็นอยู่ก็คือทำให้วง น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสในเวทีอื่นนะครับ ได้มีโอกาสแสดงเอ่อฝีมือมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนที่มีรสนิยมใกล้ๆกันมาเจอกันนะครับ ก็ในงาน Fat Fest สิบ ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อ เขาเรียกว่ากล่องอัดแน่นนะครับ เป็นโซนโซนหนึ่งซึ่งเอ่อใครมีของหรือว่าอยากจะปล่อยไอเดียหรือว่าอะไรก็ตามที่ที่คิดแล้วก็อยากจะระเบิดมันออกมา แต่ว่าไม่มีเวทีหรือว่าไม่มีพื้นที่นะครับ มาตัวเปล่าๆเลย มีเครื่องดนตรีให้นะครับ มีไมค์ให้มีกลองมีเบสกีตาร์มี นู่นนี่นั่นโน่นมีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใครที่อยากมีอัลบั้มของตัวเองอย่างที่บอกนะครับ เราจะมี engineer นะครับอัดไว้ให้นะครับ mixing อะไรเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นแผ่นก็หก เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ เจอกันที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับผม เจอกับ Armchair ด้วยนะครับ
กล่องอัดแน่นโดย Dutch Mill โฟร์ in วัน สี่ ประโยชน์จัดอัดเต็มกล่อง